ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไปค่ะ ไปนี่เลยนะคะ ช่วงเช้าก็ให้อยู่นะ แต่ช่วงบ่ายแบบ ขี้เกียจลงวิดีโอทุกคน เข้ากลุ่มนะ อยากได้หุ้นนะ
ก็น่าจะก่อนสิ้นเดือนนะก่อนที่จะกลับบ้านย้ายแหละแล้ว
นะคะ นี่เลยนะคะ อันข้างบนช่างมัน นะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเห็นไหม วันนี้ฝนตกน่ะ มันก็เลยแบบทำอะไรไม่ค่อยสะดวก ต้องเปิดไฟแล้วไฟแยงตานะประมาณนี้เลย นี่วีไป241นะคะ21 25 28 40 43 47 10 14 17นะคะ อย่าลืม27นะ ซื้อ21นี่เช้า6ไป4521กันค่ะ สูตร1ก็45 40 43 47 51 54 58นะคะ แล้วก็51 54 58 21 25 28 10 14 17ค่ะ ประมาณนี้นะคะอ่ะ ชอบแบบไหนแบบนั้นนะทุกคน